ตัว พูดดังๆ ไม่ได้ยิน Yes เย่ เย่ <laughs> เก่งเลยน้องนี่
โอ้
โอ้
ว้า
ว้าย
โผล่ออกมา
เหรอ มีรูมันมีรูด้วยใช่ไหม
ใช่
อะไรอะไรต่ออะไรต่อ
เอ๊ะ ที่
C อะไรต่อ
โอ้
โอ้
ไอ
ว้าย อันนี้ก็มีประตู อีกอันนึงอะ
ที่
โอ้เฮ้ย น้องข้ามไปอันนึงหรือเปล่า น้องข้ามอันนี้ไปหรือเปล่า อันนี้หรือเปล่านี่
อะไร
นี่ตัวอะไร นั่นแหละ นั่นแหละ ข้างหลัง ข้างหลัง ถัดมาอีก ตัวอะไร
ไอ
เออ ตัวอะไร
ที
สี ตัวอะไร ถัดมา ถัดมา
เอ
ฮะ
เอ
ใช่หรือ
ที
ใช่ตัว P ไหม
ไอ
ใช่ เก่งเลย ตัวอะไร
เอ
เอ ตัวอะไร
อา
R ตัวอะไร
เอ
K เย่ ใครเก่ง มาลงมานี่มา
ตัวเสาคือไดโนเสาร์
ลงมานี่ น้องเห็นตูดไดโนเสาร์ไหม
ตรงนี้
<laughs> ตูดมัน ไปดูตูดไดโนเสาร์ไหม อ่าเร็วมาแล้วดูตูดไดโนเสาร์แล้ว
ไหนวะ
นี่ไง ตัวสีเขียวๆนี่ ไดโนเสาร์ตัวสีเขียวๆนี่ มันมีแต่ตูดนะ เห็นไหม เห็นไหม
ตรงนั้น
ใช่ นี่นี่
คืออะไร
ฮะ
ตึกคืออะไร
นี่หางมัน
ถัง
หางมันมี เป็นเขาๆด้วย เขาเรียกอะไรไม่รู้ แต่ตรงหางมันมีครีบ แล้วก็ตรงปลายมีเขาๆ โอ้ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
ไหนดูหน่อย ไหนมาดูข้างหน้ามัน มาดูข้างหน้ามัน มันยิ้มไหมนี่ โอ้ มันกินอะไร
กินเนี้ย
มันกินต้นไม้เหรอ
ใช่
งำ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 
ยำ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 
งำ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 
กินหมดแล้ว
กินหมดหรือยัง
หมดแล้ว
อ๋อ โอ้นี่นี่มีครีบด้วยนี่ ครีบอยู่ข้างหลัง น้องกล้าจับไหม น้อง
เลย
น้องกล้าเดินเข้าไปจับมันไหม
เดี๋ยวเลย
จับจมูกไดโนเสาร์นี่ จับปักมัน นี่มาดูตามัน มาดูตามัน
ปัก
เย้ เก่งเลย น้องไม่กลัว
อ้าว
จับขามันด้วย ชอบไหม
ท่อ
อยากกินไหม?